สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา มีของพัสดุสติ๊กเกอร์ของผมมา แต่เราจะ
มาแกะกันใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อี พี
สาม
อี พี สาม ของ Unbox พัสดุนะคะ แต่ว่าวันนี้ติติจะไม่มา Unbox พัสดุธรรมดานะครับ เพราะวันนี้ติติมี
นี่ นี่ครับผ้าปิดตา
ผ้าปิดตานะคะ ขอดูหน่อยค่ะ
อันนี้คือเจ๊เจ๊ซื้อมาก็เลยเป็นรูปแมวอะครับ
อันนี้ซื้อมาในราคา หกสิบ บาทที่ไดโซนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ หนูจะมีปิดตาทำสไลม์นะคะ ก็มีเพื่อนๆอะคอมเมนต์มากันเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปนั้นกันด้วยนะคะว่าแบบคือแบบมีเพื่อนๆสักหลายคนเลยล่ะค่ะที่เขาคอมเมนต์มาให้เรานะคะทำปิดตาทำสไลม์แต่เรายังไม่ได้ทำนะคะก็
นะครับ ปิดตา แต่ก็อย่าลืมไปดูของช่องห้อง How to ยิ้ม
How to ยิ้มนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ เขาก็มีปิดตาทำสไลม์ไปแล้วก็สนุกมากนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตลกมากเลยนะคะ
ใช่
ก็
แต่ที่เขาเทกาว
เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อช่องให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็วิดีโอของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้กดเข้าไปให้ดูนะคะ แค่เป็นเอิม
ลูก
รูปนะคะเฉยๆ ก็อันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรา
ใส่เลย
นะคะวิธีการใส่สวมเลย อือตอนนี้ไม่เห็น
คราวนี้เราจะถามติ๊ตี้นะคะว่านี่เลขอะไร นี่เลข อย่าเปิดดูดิ
เก้า
นี่เลข
เก้า
นี่เลข
สิบ
นี่เลข
สาม
โอเค ตีไม่เห็นจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะมาแกะให้ติ๊ตี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีเป็นเอิมเรียกว่าเทปอยู่นะคะ เดี๋ยวติ๊ตี้ใช้คัตเตอร์เองไม่ได้นะคะ ไปแกะกัน
ถ้าเป็นเด็กโตกว่า
อ้าวเปิดม่านอีก
ค่ะ
ปิดม่านไป
ถ้าใครถ้าใครเป็นอายุสามขวบควรให้พ่อแม่แกะให้นะครับ
คือสี่ขวบใช้ได้
สี่ขวบก็ใช้ไม่ได้ครับ
น่าจะสักประมาณหกขวบบวกนะคะเอาใส่หน้ากากเร็วๆ
หกขวบบวก
อ่ะ แกะกันเลยดีกว่า วมพามเดี๋ยว เอากล้องลงก่อน
ขอลองแค่อย่างหน่อยได้ปะ
อุ้ยตายแม่แห่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอแกะก่อน นี่แกะอย่างราบรื่นและง่ายดาย นี่มีความแน่น แต่อันนี้มีพัสดุแค่ชิ้นเดียวนะคะ อันนี้เราเอิมนับมาแล้วนะคะ แต่บอกก่อนว่าเป็นสติกเกอร์ของโปรติติเลยค่ะ ติติก็ชอบสติกเกอร์นะคะ ถ้ามันเป็นสติกเกอร์เด็กผู้ชายติติชอบมากเลยค่ะ
เมื่อไหร่จะแกะเสร็จครับ
อืม อันนี้คือหนูนะคะซื้อมาให้ติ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 ก็ไม่รู้นะคะ
ผมอยากถอนแล้ว
ว่าข้างในมันมีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ปิดหน้ากากดีดีครับ ก็ตอนนี้ติติปิดตาเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเอาให้ติติกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูก่อนนะคะ ว่าข้างในมันมีอะไร ติติเงียบ เราจะมาให้ดูกันก่อนนะคะ ก็คือบอกก่อนเลยติติชอบสติกเกอร์มากเลยนะคะ ว้าวทุกคนดูดิ มันสวยมากเลย My gosh
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ทุกคนเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง คือมันสวยมากเลยนะคะ
เมื่อไหร่ผมจะได้
โอเค ปิดกล่องให้ติติกัน นี่ค่ะ แกะเลย
เลยนะ เฮ้ย เหมือน Among Us เลยอะ หัวเป็นโลโก้ โลโก้ปะเหมือนใช่เลยอะเปิดได้ยัง
แกะเลยครับ
เปิด เปิดตาอะ ดูสิอะไร อ้าอยากได้มาก
ชอบไหมคะ
จับ
มันคือ Among Us นะคะ ขอเพื่อนๆดูก่อนค่ะ
นะคะ
ขอเพื่อนๆดูก่อน เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะคะ คือมีทั้งหมดประมาณห้าสิบชิ้นใช่ไหมคะติติ
ใช่ครับ แล้วมันก็จะมีหนึ่งร้อยก็สองร้อยสองร้อยบาทนะครับ
ใช่ค่ะ คือแบบน่ารักมากเลยนะคะ เป็น
อืม
สติกเกอร์กันน้ำ พี วี ซี นะคะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผมได้หยิบแบบให้ดูครับ
เดี๋ยวเราให้ติตี้แกะกันก่อน
ก็คือพวกเรา
แต่เดี๋ยวเรารอติตี้ก่อนนะคะ นี่ อ่า นี่นะคะ
นี่ครับคือเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พวกเราไม่ได้รีวิวนะครับ
อ่าเดี๋ยวขอ ขอให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่ก็จะเป็นโลโก้
มันมาจากคนละร้านก็เลยลืมรีวิวนะคะ คือเขาก็มีหลายแบบหลายลายหลายสไตล์มากเลยนะคะแล้วก็
ก็คือเป็นตัวเล็ก
มีพวกที่เป็นโลโก้ด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะจะเป็น เค เอฟ ซี นะคะ ก็มีอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวหาก่อน
มีอีก เลโก
อันนี้ติตี้อ่ะ
้
ถอยไปหน่อยครับ มันบังแสง นี่เป็นเลโก้ แล้วอันนี้ก็มีหัวเว่ยค่ะ คือมี
โอ้ ย
มีเยอะมากเลยนะคะในนี้
มีทุกอันแม้แต่บางอันที่เรายังไม่รู้จักก็ยังมีอะครับ
นี่ค่ะไฮเดเกนก็มีนะคะ โทโรโร่ก็มี คือคือเยอะเวอร์
นี่เดี๋ยวมันมีสตาร์บัคด้วย นี่มีตัว
นี่มีแอลโมด้วยค่ะ มีแอลโม
เอมอนใช
ยาหูก็มานะคะ
่
คือมากันเยอะมาก พิงแพนเตอร์ยังมีเลยค่ะทุกคน โอเค เรามาเข้าเรื่องกับของเรากันดีกว่า
นะครับผมแกะนี่
ใจเย็น
ออกมาแล้ว
เทบนโต๊ะเลย เทบนโต๊ะเลย
ว้าว
เยอะไหมครับ
เอออันนี้ตลกอ่ะ
ชอบไหมครับ ชอบไหม
ชอบ นะครับ พี วี ซี กันนะอุ้ยอันนี้เหมือนในรูปเลยอ่ะ
อันนี้คือฉากเปิดนะคะทุกคน
นี่ครับ
ไหนไหนเอาลงกล้องต่ำหน่อย โอ้นี่เป็นศพหมดเลยอะค่ะทุกคนดูสิ
นี่ครับ
นี่คือแบบเปิดมาชอบอันนี้มากที่สุดแล้ว
ใช่
สวยนะ
มากอุ้ยอันนี้หลักสีครับเรนโบว์
อีอันนี้เป็นตัวอะไรอะน่ารักอะเป็น spooky ฮาโลวีนหรือเปล่า
ไหนดูหน่อย น่าจะใช่
เฮ้ยนี่ก็น่ารักทุกคนดูดิเป็นเป็นผี
ไหนดูหน่อย
trick or treat ดูดิ
นี่เขาเป็นแบบเหมือนล็อกไอโรเลยอะครับ
ไหนไหนเอาลงมาหน่อย โอเค อืมซัส
นะคะเป็นตัวอาบังอาส
เฮ้น่ารัก เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เหมือนเหมือนกับไอ้มัมมี่ แต่นี่มันเป็นแกนทิชชู่ <laughs> ตลกอ่ะ
นะครับเหมือนเราเล่นเกมเขาทำมาหลอกนะครับนี่
นี่เป็น imposter เป็นผู้ชนะนะคะ
ใช่ไหนด้วยครับอ๋อพี่ชายอย่างนี้นี่ครับเหมือนเราเล่นเกม
นี่เป็นโลโก้นะคะ คือมีเยอะมากค่ะ
มันจะมีอันนี่ครับ
This is a kind of sus <laughs>
นะครับ เหมือนตอนที่เขากำลังจะเรา
สุ่มว่าเราจะเป็น imposter หรือว่าเราจะเป็น
คีเม
crewmate นะคะ
นะครับ นี่คือโดนโหวตนะคะ
นี่ก็น่ารัก Orange sus vote him out ก็คือเหมือนแบบ
เราโหวต
Orange เป็นคนที่เป็นโหวตโหวตเขาออกเดี๋ยวนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ
นะครับ เป็นอย่างนี้อ่ะ เหมือนเราโหวตเขาเราก็ชี้ไปที่เขาอ่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนไข่มันเน่าอยู่บนหัวเนี่ย
นะครับ
ดิ
เออ
อันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ มากันแบบเหมือนเหมือนแบบเด็กอนุบาลเนาะ
ไหนอ่ะ
น่ารักเวอร์เลย
เออ
ดูสิมันน่ารักมากชอบมากเลย
โอ้โห อันนี้ครับอันนี้ นะครับเขาเขียนว่า
ขอได้ไหมขอได้ปะ
S U S นั่นไม่ให้อันนี้มันน่ารัก
ขอได้ปะ ใจร้ายอ๋อ อันนี้เป็นซอสนะคะ เรารีวิวไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอันนี้คืออะไร
ให้อันนี้
This little baby man this little baby man little baby
แหม
คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ
นี่ครับ ผมให้เด็กแค่อันนี้
ขอบคุณค่ะ
ไอ้แห้งเดียว
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันเหมือนครอบครัว Among Us ครอบครัว มีพ่อแล้วก็ลูกสามคน
อันนี้แม่แล้วก็มีลูกหนึ่งสองสามสี่
โอ้ แม่เยอะมาก ขอคือน่ารักมากเลยนะคะ นี้แม่ลูกใส่หมวก นี่เกาะอยู่ข้างหลังมีขนมเลอะหัวด้วย ไอติมเลอะ
นี่ครับ
อันนี้ก็ทำขนม อันนี้ก็ไข่ดาวเลอะ อันนี้ก็ใส่หมวกเชฟ คือนี้น่ารักมาก
ผมว่านี่น่ารักสุด
ใช่ใช่ใช่อันนี้น่ารักสุด
เหมือนเบบี้
ไหนมีมีอันที่มันเขียนว่า imposter ไหม นี่นี่นี่ นี่มันเขียนว่า wasn't me โอเค คือแบบ ไม่ใช่ฉัน โอเคจ้า
นี่ ผมชอบอันนี้มันมาโบดกัน
ไหนไหนไหน อ๋อ อันนี้ก็เหมือนแบบคนอื่นก็โหวตกันเป็นวง ส่วนอันนี้จะเขียนว่า Among Us นะคะ
นะครับคือตอนเริ่มเกมแต่ผมให้ดูไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
โอ้ยเบาๆหน่อยมองไม่เห็น เอาอะไรมาลาบ้างเนี่ย ขอดูหน่อยค่ะ
ตัวนี้
ก็ตัวนี้นะคะ จะเป็น pizza time เหมือนแบบเวลาที่เราจะกินพิซซ่ากันแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็ใส่หมวกแก๊ปนะคะ ตัวนี้เสียตังค์นะคะ มีนะคะ น่ารัก บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ